สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนเนาะค่ะมื้อนี้พามาเที่ยวสวนพี่น้องมาเบิงเพิ่นขายบอนสีกันค่ะ อันทางพุ่นกับวิวภูเขาเด้อพี่น้อง อันนี้ก็บักทุเรียนค่ะ อันนี้ก็บักทุเรียนเฮายังบ่ทันเข้าบ้านเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ส้มในสวนเพิ่นก่อนบ่เพิ่นอยู่หรือบ่อยู่ค่ะ อันนี้เพิ่นอันนี้บักกอกน้ำเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้บักกอก นี่บักกอกน้ำเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ มาถึงแล้วบ้านเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมีบอนสีหลายหลาย มาเที่ยวหาเพิ่นกัน บ้านนี้มีคนอยู่บ่เนาะโอ้นั่นเดี๋ยวเจ้าของบ้านเพิ่นต้อนรับแล้วเพิ่นว่า
จ้า
นี่ค่ะ นี่เจ้าของเพิ่นเด้อมาเด้อมาซื้อน้ำเพิ่น
อยู่จ้ามามามา
นี่ค่ะสวยๆค่ะ นี่เจ้าของบ้านเพิ่น มาสิมาถามมาซื้อหยังแน่สิ ลงขายซอยนี่อีหยังซื้อหยังแน่นี่พี่น้องมาเบิ่งเอา
จ้าบอนสี
แนะนำเพิ่นดูบอนสีว่าจังได
อันนี้อันนี้เจ้ากรุงเดนมาร์ก
เจ้ากรุงเดนมาร์กเอ้ย
จ้า
อันใดแน่เอาสี่ไป
อันนี้ปลาบูทอง
ปลาบูทองเนาะ
จ้าฮกหลง
บื้ยหกหลงพะนะพี่
จ้า
ชื่อแต่ละอันนี่เนาะ
น้อง ซื้อแต่ละอัน
จ้า
ป้าจำไม่ได้แล้ว
มีหลาย
มีหลายพี่น้องนี่แหละ
จ้ะ
อันบ้านอันนี้มันเป็นดอก
เนี่ยฮะนี่มันจะตัวนั้นเพาะไว้กำลังสิขึ้น
อันนี้สองตัว
บ้านตัวนี้มันเป็นดอกไหม
ไหนปลาตัวนี้อันนี้เหรอหนูยังไม่เห็นดอกเลย อันนี้เขาเรียกห่อเงินห่อทอง
นี่ค่ะงามๆค่ะ
โอ้เหมือนจริงๆอะเนาะ
จ้ะ
อันนี้บอนสีเพิ่นพี่น้อง
มีนะป้าเอาไปปลูกเคยมี
อันนี้อยู่บ้านสวน บ้านสวนอยู่ใส่ฮื้อนี่ฮื้อ
ไอ้บ้านคลองซาง
อยู่ตก คลองสางเนาะ
ตอกนองนี่แหละอยู่ตอกนองคลองซาง
มา เออตอกน้อง ออกมาบ่ไก่เนาะ
อ่ะ ขุงมันอยู่อันนี้
อยู่สี่แยกขุง
อำเภอขุง สี่แยกขุงเลี้ย
พี่น้องเพิ่นหอยไว้เต็มเลย
วซ้าย
มาเบิงมาเบิงพี่น้องป้ายางไปเรื่อยๆไปป้าพาชมหน่อยสิ
ไปดูคนพูดว่าเห็นเพิ่นเห็นแล้วบอกคนทั้งคุณ
พุ่น ย่าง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 ไปแนะนำดู
เดี๋ยวค่อยมาดูไป จะไปดูเลยเลย
ไปยามนางมาทางผีนางมาทาง
จ้ะ นี่พี่น้อง เอาต้
นี่ไงทางนี้ก็ได้เนี่ย
นนี้มาส่งเพิ่นพร้อม นี่เฮาเทิงมาขายเทิงมาซื้อเด้อบัดนี้ เออเทิงมาขายมาซื้อขายให้เพิ่นพร้อม ซื้อพร้อม
มีความรู้ทุกอย่างเลย
ทุกอย่าง นี่เจ้าของเพิ่นพี่น้อง อันนี้เพิ่นอยู่สวนทุเรียน นี่ค่ะ มาเบิ่งทางพี่ นี่ค่ะ ต้นไม้เพิ่นสวยๆเพิ่นปลูกต้นไม้ขายเนาะ
นี่ก็สวยนะเนี่ยเนาะ
อันไหน
อันนั้นกวนอิมป้า
เนี่ยกวนอิมเหรอเออเหมือนจริงๆเลยเนาะ
จ้ะ จ้ะ
เออกวนอิม
อันนี้ไม่ใช่กวนอิมนะมันจะคล้ายกัน
เออคล้ายกันแต่อันนี้ใช่
แต่ใบ ใบขาวเหมือนกันสหเดชะตัวนี้
อะไรนะ ชื่ออะไรนะ
สหเดชะ
สหเดชะเออเบิ่งเด้อกวนอิม
อันนี้กวนอิมมันก็จะขาวเหมือนกัน
เออนะ
ตัวนี้ฮกหลง
สวยพี่น้อง อันนั้นต้นหยังบอนใหญ่ตินั่นนะ
บอนยักษ์เขาเรียกบอนกระดาษ
บอนกระดาษ
โอ้ใส่กระถางเดียวสองต้นเลย
กระดาษ
เขายังไม่แยกใช่ไหม
ตอนนั้นมันไม่มีไงมันไม่พอกระถางไม่พอป๋าเลยบอกเออเอาใส่ไปเลย
ปลูกแล้วปลูกเลยเนาะ
กระถางไม่พอดูสวยๆ
ก็เลยใส่ก็ใส่ไปด้วยกัน
นี่อันนี้ที่บ้านป้าก็มีนะ
อันนี้เขาเรียกว่ากวักพระพรหม
ไม่
บ้านป้าก็มี
มีไหม
มี
กวักพระพรหม
อันไหนมีอันนู้น
อันนี้ก็มีเห็นอยู่
อันนี้เศรษฐีวินสัน
เศรษฐียังก่อน
เศรษฐีวินสัน
โอ้ซื้อไหมพี่น้องเอ้ย
จ้ะ
เออเข้าใจทำอย่างนี้เลยมันต้นมันไม่แตกไปไหนเนาะ
จ้ะเขาทำเขาเองแต่มันเวลาลมพัดมันจะได้นี่ลมในสวนมัน
ใช่
ใช่
แรงไง
มาชมสวนเพื่อนพี่น้อง
จ้ะ
นี่ค่ะสวยงาม
ต้นไม้จะมีชื่อทุกชื่อ
มีซื้อทุกซื้อ
กลัวจำไม่ได้ไง
มาสิพาไปเบิง
กลัวมัน
นาราย
เรืองภพ
เรืองภพโอ้ซื้อแม่นารายเรืองภพพะนะ
อันนี้ก็บอลกระดาษยักษ์
เบิงสองตัว เบิงสองตัวเพิ่นกินน้ำพี่น้อง
ชอบกินแต่น้ำเนี่ยเหรอลูก
เขากินน้ำ นี่สวยๆผู้ใดสนใจก็มาเด้อพี่น้องมาซื้อ
คนเด็กผู้ชายลูกชายคนโตหรือว่า
น้ำเพิ่นสวยค่ะ
คนโต
ลูกชาย
มีกี่คน
คุณเพิ่นอยู่ในสวนพี่น้อง
สอง
ไปดูฝั่งโน้น
คนเล็กอยู่กรุงเทพ
โอ้
เอาคนเล็กขึ้นไปอยู่กรุงเทพ
ทำงาน เขาเป็นคนกรุงเทพนั่นแหละพ่อเขาอยู่กรุงเทพ
เรียนหนังสือ อ๋ออันนี้บักทุเรียน
พ่ออันนี้พ่อไม่ อันนี้มันสอยถิง
บักทุเรียนสวย
มันสอยถิง
อันนี้บักมี่
มันสอยถิง
มาทางไหนมาทางคอเขานี่หรือว่ามาทางสูงเนี่ย
มาทางขุงค่ะ
มาทางเนี้ยใช่
ค่ะ อันนี้เราเอามาขายค่ะ เราก็ขายมั่งซื้อมั่ง
อันนี้บอลบ้านๆขายราคาถูกๆ
อันนี้ บอลบ้านๆค่ะมาดูจะเจอของเราหรือเปล่า นี่เพิ่นซื้อมาเหมือนว่าพี่น้อง นี่เด้ของเฮาเฮาก็เอามาขายให้เพิ่นคือกันนี่ อันนี้มีซื้อไปนี่
ไหน
เนี่ย
ยังตี
หญ้าเอ็นยืด
บ้านได้เขียน เออย่าเอ็นยืดเห็นปะยังบ่ได้
หรือผักกาดน้ำ หรือผักกาดน้ำเนาะพี่น้องนี่เนาะผู้ใดสนใจก็สอบถามได้เด้อต้นซ้ำนี่ก็ต้นละ40-50เนาะพี่น้องเนาะไม่มีกระถางนะคะ ถ้ามีกระถางก็แพงขึ้นไปอีกจังหน่อยใหญ่ขึ้นมากกว่านี้ก็แพงกว่านี้
หนูนะลองกองตรงมานั่นเลยหนูส่งไปน่ะ
นะตรงไหน
หนูนะ
เดี๋ยวหนูเอาไอ้ที่สอยก่อน
เขาจะพาไปเก็บลองกองพะนะ
ตรงไปเลยตรงมานั่นนะเดินตรงมาได้เลย
นี่ไงพวก
ตรงไหน
นะตรงมาเลยนะนะตรงตัวนู้นนะ
ตัดแล้วมันก็แตกกันแหม่ม
นี่เถ้าแก่ใจดีเดี๋ยววันหลังเรามาขโมยทุเรียน <laughs> ฮะ
แหม่ม นี่ ตัดแล้วมันก็แตกต้นมะละกอ
ใช่
ตอนแรกคิดยังไงเนี่ยคิดว่าเป็นไข่
นี่ต้นมะละกอ
ไว้ก่อนนน
สะเดา
มันก็ต้องแตกอย่างนี้แหละหนูก็ตัดออกเหมือนกัน
ในมะกอก มะกอก
นู่นน่ะต้นมะกอกกำลังดอกอ่ะ
อืม อืม
นู่นมะกอก
เหมือนสะเดา ดอกมันเหมือนดอกสะเดา
ดกมากเลย
เฮ้ยไหนเนี่ย
คือหญ้าปล่อยมันรกเพราะว่าน้ำที่นี่มันน้อยไงถ้าเราตัดหญ้าแล้วมันจะไม่คุมโคนมันไง
นี่ค่ะ พี่น้อง สวยงามค่ะ สวยงามมาก
ก็เลยต้องปล่อยรกไว้ก่อนป้าใกล้จะตัดแต่ค่อยจะมันเก็บน้ำตรงนี้ได้เพราะว่าถ้า เราตัดแล้วมันน้ำมันน้อยไงที่นี่น้ำไม่เยอะ
ที่สอยลองกองจะเป็นแบบนี้นะคะพี่เขา
ขาดไปแล้ว
ทำให้ ทำเองเหรอคะ
ก็มาเก็บมังคุดมาสอยมังคุดไอ้ของเก็บมังคุดเขาเนี่ยมันขาดหมด
ใช่ไหม
แต่
มันขาด
เออเนาะ
มันต้องปีนไม่ปีนไม่ไหวอะลองกองเราสอยเอา
มาพี่เขาจะพาไปหารองกอง เรามาสักที อันนี้บะกอกน้ำเด้อพี่น้อง บะกอกน้ำ
ต้นนี้อะป๋าต้นไหน
ตรงอีกนู่นตรงไปนู่น
ลงไปไหน
ตามมามันรกหน่อยมันรกหน่อย
ลกหน่อยลกหน่อย
เพราะว่า
อะไรแบบ
ตัดหญ้า
ตามมาพี่น้อง
อย่ามีไอ้นั่นก็แล้วกัน
อ้าวสงสัยต้นนี้มั้งเนี่ย สงสัยต้นนี้แหละเขาบอก <laughs> นี่ต้นนี้แน่นอนเลยนี่
ยัง
อันนี้มันหมอนทอง
อ้าวหมอนทองเหรอ
เออ
โอ้ยนึกว่าเขาให้เรามาเอาต้นนี้
ไม่
อ้าวเหรอ
มันยังเล็กและยังไม่แก่เลย
ใช่ไหม นู่นพี่น้องหอยเต็มอยู่หุ่น บักทุเรียนเขามาเที่ยวปลาทุเรียนเนาะค่ะ
กินลองกองก่อนเดี๋ยวค่อยมากิน
อืมโอ้ต้นนี้เองเหรอ
อันนี้เพนโลนพี่น้อง
มันเป็นนอกฤดูอ่ะป้ามันไม่
ทุเรียนโลน ย่างไปเรื่อยๆพี่น้อง
จะไม่ค่อยนี่หรอก
จริงๆแล้วมันเป็นตอนไหนอะ
ยังไม่เป็นเนี่ยอยู่รุ่นมามันกำลังขึ้นเนี่ย
เออ
แต่ตัวนี้มันสุกมาตั้งนาน
นี่ พี่น้องล่องกองล่องกองพี่น้อง
ถ้าฤดูของมันจะเป็นตัวนี้
นี่ไงเนี่ย
นี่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 
เนี่ย
กินซะเลย
เบิ้งสิพาเบิ้งบอกล่องกองสดๆนะพี่น้องนี่นี่นี่มือข่อยอีหลีนะนี่นี่ขโมยขโมยขโมย
ตัวนี้มันเป็นลองกองนอกฤดูไง
ขโมยขโมยขโมย
จ้ะมันไม่ใช่ฤดูมัน
ที่บ้านป้ามีอยู่สองต้นมันยังไม่เป็นลูก
พูดนะ หลายครับพี่น้อง
มันไม่เป็นลูกแปลกๆมัน2 ปีไม่เป็นลูกเป็นไงเกี่ยวกับอะไร
หนูไม่ได้เอากรรไกรมาหนีบ
นี่ ถ้าเอาดอกไม้มาส่งเพิ่นถ้าบ่
มันเกี่ยวกับอะไรไม่เป็น
ได้เอาค่าน้ำมันเขาก็ต้องเอาล่องก่อน
มันจะไม่เป็นไม่เป็นช่อพวกนี้ถ้านอกฤดู
ป๊า ดดกคัก
เปล่าของป้ามันมีสองต้นแต่มันไม่เป็นลูก2 ปีแล้ว
อุ้ยนี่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 ตั้มตั้มนี่ก็มี
ใส่ปุ๋ยนะ
เดี๋ยวไปเอาแนวหนีบ
เออ
ลืมเอากรรไกร
นี่ โอ้
บางทีเป็นอยู่โคนก็มีนะ
นี่ ตั้มตั้มพี่น้องดกดกดกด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 กพี่น้องเอ้ยมาเด้อมากินล่องกอง หน่วยบักไงพี่น้องแต่ละสะอ่อนสะอ่อนสะอ่อนเพิ่นไปเอามีดอยู่ พี่
โอ้ยที่สอยลองกองเขาก็ดีเว้ย
นี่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 บักล่องกองพี่น้อง ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องเอ
เออแกมัวส่องแล้วไป้กินบ้างสิ
ย อะไรเดี๋ยวค่อยกิน
กินแล้วจะน่ากินแล้วนี่
เออ เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกิน นี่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 พี่น้อง นี่บักล่องกองเดี๋ยวสิแกะให้เบิ่ง แกะให้เบิ่งพี่น้อง
ไม่เคยเห็นลองกองกินลองกอง
หวานพี่น้อง หวาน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  มากับมาน้ำ คุณอ่ะพี่น้อง
โอ้ย ไปไหนวะ เพชรไปไหนวะ
กินสดๆอยู่กับสวนเลยถ้ามันเรื่องต้นให้สิหวานก็นี่เนาะ
แมน
เนาะ
แต่ว่าอันนี่มันง่อมแล้วไง เริ่มง่อมแล้ว
เจ้าของสวนพอใจดีเด้อพี่น้อง
อย่างเงี้ยเนาะ งอมเลย
มือรุ่นก่อนสิพาพี่น้องมาทั่ว พี่น้องอยู่ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดอยากมาทั่วสวนเพิ่นเด้อทั่วแล้วเฮาก็ซื้อ
เดี๋ยวมันจะ
ใส่รถไปเลยพี่น้อง
นาพุละเมษามันสิแกเงาะอ่ะว่าเอเมษาไอทุเรียนนี่ทุเรียน
ทุเรียน เมษาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมาหาข่อยข่อยสิพามา
กำลังเก็บปลายเมษา
สวนนี่ล่ะ เพิ่นมีสละมีสุยางพี่น้องเอาเก็บเก็บเก็บเนี่ยข่อยว่าสิเก็บอันนี้ผู้ใดเก็บของข่อย
ฮะ เอ้า ข่อยเก็บเนี่ย
ว่าสิเก็บโซ่
อันมันนี่ดึงเอาแต่หน่วยอัน
นี่เห็นว่าเพิ่นเก็บอยู่พี่น้อง
มันก็ได้เพราะว่าอันนี้มันเป็นนอกฤดู ฤดูของมันนี่คือกำลังเนี่ย
กำลัง น้อยๆอยู่เนาะ
กำลังออกดอกตัวนี้มันเป็นนอกฤดู
ของข่อยตัดติหมดแล้ว เพราะว่าข่อยสิปลูกแนวอื่น
เนี่ยหมดทั้งสวนนี่ปีนึงเฉพาะทุเรียนขายได้
จริง
เยอะ
ได้เยอะอยู่
มันไม่ได้ปีที่แล้วมันไม่ได้เท่าไหร่มันหนอนป้ามันเป็นหนอนปีที่แล้ว ช่วงไม่เท่าไหร่
แบบพี่น้อง
นู่นหุ่นริมทางนู่นหุ่น
บ่สม
แต่ฝั่งนี้ไม่ค่อย
ป้าก็ไปซื้อที่เขาปลูกบ้านอยู่หรอกว่า
ขึ้น โอ
มันไม่ไป้ถูกดอกมันเหรอ
ไม่เป็นไร
นี่ขึ้นแล้วค่ะขึ้นแล้วเห็นบ่เพิ่นก็มีของฝากของต้อนเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยมากเลยลำบาก
เป็นไรเอาไว้หนูก็ไม่ได้ไปขายไหนนะเนี่ย
เออ
นี
ใคร่มาก็ เก็บไปกิน
เพราะฉะนั้นเราต้องมาบ่อยๆ
มาเลย
มาบ่อยๆพอเห็นแล้วหลบเลยไม่อยู่เขียนป้ายไว้เลยนะ
มาเลย
แม่ห้ามเข้ามาซะ
ไม่ใช่ป้าพวกหนู
เขาไม่หรอก
ใครเข้ามาได้กินหมดทุกอย่างนั่นแหละ
เขาใจดี
แฟนหนูเขาก็ใจ่ดีเขาบอกเมื่อเช้าเนี่ย
นี
บอกว่าให้หนูมาเก็บรอ
อืม
ป้ายังไม่รู้นะว่าจะมานี่
ไม่รู้อะ
ป้าเข้ามาเอง
แล้วลูกนั่นก็ลูกชายแฟนเก่าเราเหรอ
ลูกชายหนู ค่ะ
โอ้ไม่มีลูกด้วยกันกับแกนี่เหรอ
หนูเพิ่งมาอยู่2 ปีไม่มีหรอกป้าหนูแก่แล้ว
อืม
นี่ค่ะเก็บล่องกอง
ไม่หรอกมัน
แก่แล้ว แกมีลูกกับเมียเก่าแกคนนึง
นี่
อ๋อ
ถ่าย YouTube อยู่นะคะห้ามนินทากันนะคะ
แล้วไม่เจอกันที่ไหนเนี่ยเจอจันนี่นะ
ค่ะนินทาตัวเอง
อ๋อ นินทาตัวเอง <laughs> นินทาตัวเอง
นินทาตัวเองไม่เป็นไรค่ะ
เห็นว่าพี่น้องมาเก็บบักล่องกอง
โอ้ยฝุ่นเข้าตาเลยทีนี้
หมากับพ่อหมาพี่น้องหมาก็อยากกินบักล่องกอง
แกให้ก็กินด้วยน่ะ
กินบ่
กิน
เอาลูกเอา
แกให้กินหน่อยสิป้า
อันนี้เอาลูก
กินทุกอย่าง
เอ้ยหมากินลองกองเว้ย
นี่ลูกอ่ะ
กินทุกอย่างอ่ะ
นี่ไงนี่ แกะให้ลูก
มันหวานงอมอยู่นะ
ลูกใหญ่
เบิ้งเพิ่นเอาอันนี้มาให้เฮาซ่อนมันบ่ได้ซ่อนดอกนี่
โยนเลยเด้ มันดันบ่มันอันนี้บ่ได้มัน
อ้ย
อันนี้เด้อ ฮับเด้นี่
เดี๋ยวแม่แกะให้แกะให้ลูก
แม่ฮับจ้ะ หนึ่งสองสาม
กินให้อิ่มลูกกินให้อิ่มอ่ะ
เออเก่งไหมคะ ห้ามพลงก่อน สวนเจ้าของก็บ่ได้เฮ็ดหรอกให้คนอื่นเฮ็ด เจ้าของหากินน้ำโม
อะไรดีแล้วจังบ่ยาก จักไร
10 ไร่อยู่แสลง
เขาเฮ็ดอีหยัง
ทุเรียน
ทุเรียนนี่กัน เขาเซาบ่
ปีละแสน
ดีก็ดีเด้ออยู่นี่แค่ เพิ่นเฮ็ดมาโดนเลยตั้งแต่
เออ
มันก็เลยถือมั้งตอนแรกมัน50,000
ป้ารับ
ก็เคยไปขาย ตามงานทุ่งนะเคยไหม
ไม่ ไม่เคยไปงานไหนเลย
เขามาที่สวนเลยเหรอ
ค่ะทุเรียนก็พี่ชายเขาเป็นคนตัด
เหมา
มาตัดไปแล้วก็เอาไปขาย กิโลเท่าไหร่
ก็สิพานักท่องเที่ยวมาเด้อมาซื้อ พานักท่องเที่ยว
มันบ่ค่อยหลายเด้มันมีบ่กี่ต้นเองลองกองตอนนี้
บ่อีหยังกะสร้างสิมาเที่ยวสวน
จ้ะ
เขาอยากซื้อเขาก็ซื้อไปพวกมาจากต่างประเทศ พาเขามาเที่ยว
แต่ว่าคันมามันต้องถูกช่วงมันแก่เด้คันบ่แก่มันสิบ่ได้กิน
แม่นก็มาเที่ยวสวนนี่ล่ะ
แต่มันมี
เที่ยวก็พาเขาบอกว่าไปซื้ออุดหนุนแกหน่อยอย่างนี้
กินด้วยกัน
แกปอกให้กิน
มันกินบ่
กินอยู่
เออถ้าเขาปอกมันกินดีนี่ไง
ป้าปลูกปอกให้สองลูกแล้วอ่ะ อิ่มแล้วมั้งแม่
ไม่อิ่มมองหน้าเลย
สองลูก เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวลูกเอาเดี๋ยวให้เดี๋ยวปอกให้
โยนนะ
เดี๋ยวแม่ปอกให้
ปอกลองกองให้หมา
สวย
กินไหมป้า
กินดิ
กินสิ
โยนไม่ถูก
หมาก็กินลองกองนะคะ
ทุเรียนมันยังกินเลย
ใช่ไหม
โอ้ยชอบมากเลยเนี่ยสองตัวเนี่ย
ชอบ ไอตัวเล็กน่ะ
ทุเรียนมันกินนะ
วันนั้นได้ทุเรียนมา
แล้วค่ะ นี่ โอ้ยหนูก็อร่อยมากเลย
เดี๋ยว
เยอะแล้ว
อร่อยมากเลย
มันอมเปรี้ยวหน่อยๆตอนนี้เนาะ
มันยังไม่ลืมต้นเนาะ เนาะแต่ไม่ฤดูไอ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ของหน้านี้
เอาไว้กินหลายวัน
แหละ
เนี่ย
ป้ารับ รับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเก็บไว้
โอ้เจอกันที่เฟซ
เดี๋ยวนี้เขาบอกแล้วว่าเล่นเฟซให้มีประโยชน์
เหรอ
เล่น YouTube ให้มีประโยชน์ เนาะ
ก็ไปขออนุมาแล้วหนูค่อยมา
เออเนี่ยดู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 นี่เจ้าของเขา
อยู่ในโทรศัพท์ประมาณ3-4 เดือน
แล้วมาเจอกันที่บ้านเลย
เขาไป
ไปหาที่บ้านเลย
ก็คอคุยกันทุกวันจน
ดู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 
กัน
สัมภาษณ์กันแล้ว
จนเขาว่าจะไปขอนั่นแหละ
โอ้
ไปขอแล้วเขาค่อยมาไปขอไปแต่งแล้ว
แล้วลูกเขาก็มีครอบครัว
เดี๋ยวมา
เขาก็อยู่บ้านเขาอยู่กับแม่เขา อยู่ครอบครัว หนูก็อยู่ท้ายสวน
ได้เต็มแล้วพี่น้องได้เต็มคุแล้วปะเฮา มือรุ่นมาเฮาจอบทุเรียนต้นนี้เนาะพี่น้องเนาะ
พุ่นไปป้าพุ่น
ปลาใส่อีก
ไอ้สวนฟังพุ่นน่ะ
สวนฟังพุ่นอีก
มันจังหน่วยใหญ่เดือนหน้าก็ได้กินแล้ว
เออบัดรุ่น โอเคเดี๋ยวหน้ามาหา <laughs> อ้าวหนูเหนื่อยแล้วเหรอคะ
เดือนหน้าก็ได้
ตามตูดไปเลยค่ะ มาพี่น้อง
รวมหมด17 7ไร่โอ้ 7
ได้เต็มคุแล้ว
19ก็ไม่รู้ค่ะ ดีแล้ว
อันนี้ต้นสละเด้อพี่น้องเดี๋ยวเด้อเบิ่งสละจะเข้ากัน
มันขึ้นบ่บุล่ะนะ
คืนนั่นเด้
นั่นน่ะมันพอได้กินแล้วบ่
มาดูสละพี่น้อง
ทำไมมันกินได้แล้วบ่
นี่อันนี้บอกสละบอกสละพันธุ์ใดเนาะนี่เนาะ
อีหยังดอก
นี่พี่น้องอันนี้สละเด้อพี่น้องอยู่สวนบ่บ่อยาก
ฮะ
นี่นี่นี่
หนูไม่รู้มาว่ามันพันอะไร
อันนี้อันน้อยเด้อพี่น้อง
นี่น่าจะกินได้แล้วแหละแม่
ใส่บ้างโซ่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 กินได้กินได้โอ้ thank you thank you นี่พี่น้องนี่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 บักสละ
อันนี้ถือ มันมาไหน เอาลองดู
นี่ มาสวนเพื่อนมีทุกอย่างพี่น้องเทิงบักทุเรียนเทิงสละเลยบาทนี้ นี่ค่ะ โอ้ มีทุกอย่างนี่แหละค่ะบ้านสวนพี่น้อง บ้านสวน หากินง่ายๆยามมื้อคืนก็ไต่กบไต่เขียดกินเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยเจ้ากินกินนู่นมั้ง
กินสิคะ
ไอ้ใส่กินนู่นมันยังไม่ขึ้น
นี่มาไต่กินนู่นมือใด
เอ้า
ว้ายมาไต่กินนู่นปะนะพี่น้อง
แฟนข่อยแล้วว่าข่อยเป็นข่อยมักแต่ว่าข่อยกินบ่ค่อยมักกินแต่ว่าสิเมื่อบานเมษาสิพาลูกไปคัดเลือกทหาร
ไต่
เราก็สิไปไต่มาแล้วใส่
แช่แข็ง
อัดฟีดไว้จะไปฝากแม่ว่าซั่น
ว้าย มาไต่ไม่กินนู่นมือรุ่นพี่น้อง พี่น้องมือรุ่นไต่ไม่กินนู่นเอาไม่ใหญ่นั่นได้เราไปทางไหนเนาะ เราปวดขา
เรายืนโดนบ่ค่อยได้
แล้วก็มาเอายาน้ำข่อยนั่นน่ะ
บ่ ลูกเต้าแล้วไปใส่เบิด
นี่แหละค่ะ ลูกเต่าเราบ่ได้หัวซ่าเราดอกมีแต่ข่อยละ
เบิ่งเอาเฮ็ดบุญ
เออ มีแต่ข่อยละเบิ้ง
ได้บุญ
เออ
ผู้เฒ่า
มาพี่น้อง
อุ้ยลองอาบน้ำแบ่ง
เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
มันร้อนมันไป
เออเบิ้งหมาไปอาบน้ำพี่น้อง
นะตายแล้วเร็วๆน่ารักว่ะ
มันไปวิ่งกับเรามา มันไปวิ่งกับเรามามันเหนื่อย
นี่มันเหนื่อย
เออน่ะเออน่ะชอบเลยนะเออน่ารักจริงๆเลย
เออน่ะเหนื่อยมาก
อีกหน่อยก็ต้องหาอ่างให้ใหม่แล้วเนี่ย
เออพี่หนูอาบน้ำค่ะ <laughs> หนูเหนื่อย หนูเหนื่อยแล้วหนูมาอาบน้ำแล้วค่ะ
น่ารักเลย แกอยู่ไปเพราะว่า
เบิ้ง ชมพู่พี่น้องโลนเต็มอยู่สิเก็บไปให้กระรอด
นี่มันหน่อยเด้
กระจ้อน ไปให้กระจ้อน
บาง วันน่ะเป็นเข่งน่ะ
มันจะกินเลยนี่เหรอลูก
เอ อ
เดี๋ยวเอาน้ำ
นั่งเฝ้าเลยนั่งเฝ้าเลย
ลดให้ลดให้มันจะตาย
แน่ หยุดหยุด ธรรมชาติ ธรรมชาติ
มีไอ้นี่กินกันไหมล่ะ มีกินแบบปีดบอเอาไปทำต้มอ่ะป้า
อะไรนะ
ได้บักปิด
บักปีดอ่ะ
มาปีก โอ้ไม่มีแล้วที่บ้านไม่ได้ปลูก
นู่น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 ไปเก็บกันปะ
เหรอ
เดี๋ยวหนูตำส้มตำเนี่ยนะต้น
เดี๋ยวค่อยไปเก็บ
ต้นเนี้ยเหรอ
เดี๋ยวค่อยไปเก็บ
เออก็ได้
ขากลับก่อน ไปเก็บปะปิด
ไปเก็บเอาเท่าไหร่ก็เอาเลย
จ้า ขอบคุณค่ะ
เอาไปกินแทนมะนาว
น้อง
แย่เอาไว้ก็ไม่ได้
นอนโอนโลนซ่า มาเที่ยว
ทำอะไรปีดอ่ะ
ฮะ
ป้านึกว่ามันจะสามไอ้หกลูก20 มันเอาป้า40
เออ
บาท
เหรอ
โอ้ยแต่เป็นลม
เดี๋ยวมาเก็บบักปีดน้ำพี่น้อง อันนี้นอนสบาย อยู่บ้านสวนนะพี่น้อง บ้านสวน อยู่แถวแถวไหนนะป้านี่ ตกพรมเหรอ
ตอกนอง
ตอกนอง
ตอกนองแล้วค่อยตกพรมเหรอ
ตอกนองพี่น้อง
ตอกนองแล้วกับตกพรมอันไหนมาก่อนถึงก่อนเนี่ย
ตกพรมไปทางไหน
ตกพรมก็ไปทางนี้แหละ
ไม่รู้
หรอก
ไปทางนี้คือกัน
อยู่เหมือนกันแต่ตอกนองนี่เข้ามาจากถุงหน่อยเดียวเอง
เออ
ว่าเขามาอยู่ใหม่เขาไม่รู้หรอกว่า
หนูไม่ค่อยรู้ป้าถามหนูหนูไม่ค่อยรู้
ต้นบ่ค่อยรู้
ป้าก็ไม่รู้หรอก ไม่เคยไปไหน
หนูเพิ่งมาอยู่แล้วก็ไม่เคยไปไหน
ดูสิเขาหวงบ้านเขา เดินเข้าบ้านไม่ได้เลย หวงหวง
บ้านคนสวนกับสิบออันนี้ปันไดเด้อ
นี่บ้านคนสวน โอ้ยก็ดีคือกันล่ะเมื่อคนเฮ็ดหยังสู้กินน้อนี่
สิทอดหนังไก่แล้วก็ตำบักหุ่ง
คนอุบลเด้อค่ะเพิ่นใจดีเด้อค่ะ มาหอดเพิ่นก็ตำบักฮุง
ตำไอ้ตำบักแตง
ขั้วหน่อยๆแต่ว่าก็เป็นตะยูเด้อพี่น้องเนาะ
อยู่แบบบ้านเฮานั่นล่ะ อยู่ในสวนเนาะ
เออไหปลาแดกไหปลาแดก <laughs> ทอดหยังทอดหยัง
ว่าสิทอดหนังไก่
บ่ นี่ค่ะทางนี้ก็ออกไป ส้มสวนเพิ่น
บ้าน อยู่ในสวนเนาะก็อยู่แบบง่ายๆ
นั่นเพิ่นเฮ็ด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะพี่น้องเนาะ
ไว้ใส่ไอ้ต้นบอนสี
จุลินทรีย์ทางพุ่นกับสวน โอ้ยบ่เอ้ยข่อยให้มาอยู่ต้นหนึ่งโอ้ขวดหนึ่ง
เจ้าให้มาอยู่ตอนนั้นกำลังเฮ็ดมันโตมันเป็นมั้นสีออกเนาะเริ่มออกแล้วล่ะ
โอ แมนเจ้าอยากมันสีออกบ่ เอามาหยอด อันที่อันเอาเสื้อมันที่ข่อยให้มาน่ะมาหยอดสู่ขวดเลย
บ่
แม่นเดี๋ยวข่อยสิเฮ็ดให้ นั่น พี่น้อง ถ้ามีเสื้อแล้วเพิ่นก็ไปไว้
แม่นบ่
ดูป้าแก โอนล้นซา
หมดทางแล้วป้าจะแอบบีบคอ
คุณพี่น้อง ดอกไม้สวยงาม ข้างบนก็สวย
ป้ากินปลาร้าไหม
ได้ยินเสียงเรา
นี่ค่ะดอกไม้เพิ่นซื้อจากข่อยมาได้นี่
เนาะเนี่ยนะ
นี่ซื้อจากหนูมาเมื่อวานไง
ที่ป้าไปทักวันนั้นเนี่ยเนาะ
ใช่สวยไหม
เออมันใบมันออกสวยใบมันออกอืม
สวยเนาะ นี่อย่างสวยเลยพี่น้องเพิ่นซื้อจากข่อยมาเมื่อวาน
อืม อืม อืม
ดีใจดีใจ มานี่ อย่าไปกัดกัน นี่ค่ะ สวยงาม เพิ่นปลูกเพิ่นชอบปลูก